เออพี่น้องมื้อนี้ อยู่จนว่าค่ำหาเลาะเล่น เอาไอ้ดาไปถิ่มไว้น้ำยาซะล่ะ ยามมาแลงจนตะเวนที่ตกดินพี่น้องเบิ่งแน่งามงามพุ่นน่ะ อากาศอุ่นคนเริ่มออกมาแล้วพี่น้อง อากาศบ่เย็นปานใดคนเริ่มออกมาย่างหลายแล้ว ยามมื้อแลง ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะ เก็บภาพงามๆตะเวนกำลังสิตกดินมาให้เบิ่งพี่น้องยามค่ำ โอ้ย อากาศมื้อนี้ดีคนก็เริ่มหลาย ตะเวนตกดินแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นแล้ว โอ้ โอ้ย เรือมาพี่น้องนะ สิแวะไปฮับไอดาก็เลยแวะเห็นวิวงามๆบรรยากาศยามแลงก็เลย เก็บภาพสวยๆมาฝากเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะหงส์อะ คนหลายคักมื้อนี้ พอดีแม่ไอดาบ่มีอั่นขนมปังมาให้เพิ่น หงส์ก็ได้มันเคยได้กินนำคนเนาะ เรือมานี่แล้วเรือเข้าท่าแล้วพี่น้อง เรือพานักท่องเที่ยวลงเรือลำไปล่องไปเรื่อยๆชมความงามของแม่น้ำสตวา มาเทียบฝั่งแล้ว เพิ่นมาเฝ้าเพิ่นนึกว่ามันมีขนมปังเบิ่งพี่น้อง งามคักงามแน่ <laughs> เพิ่นแล่นลึบๆๆป๊าดแล่นมาเพิ่นนึกว่ามีอาหารให้เพิ่นกินเด้พุ่นน่ะ เอ้ย งามคักงามแน่ สิกลับเมือนอนแล้วมั้งค่ำแล้ว หงส์ก็สิกลับเมือนอนแล้ว งามคักงามแน่ เรือมารับคนแล้วก็ออกแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะ เรือมารับคนที่ท่าเรือยามแลงชมวิว คนบ่ค่อยหลายพี่น้อง แต่ปกติคนสิเต็มเรือ แต่นี่ก็ยังมีคนหลายล่ะ เพราะว่ามันเริ่มอากาศอุ่นขึ้นแล้ว โอ้ Moc chutná.
No, ty jsi
Yeah, děkuju, babi.
Dobrou chuť.
เออ
Nemusíš pořád děkovat. Já to dělám ráda.
<laughs>
Máš tam polštářek?
ตาม ไอด้า ไอด้าไม่เอาใช่ไหม เอาหรือไม่เอาคะ
Já ti dám polštářek.
<laughs>
A babičce, a mamince. Nemusíš, ne?
เขาไม่เอา
A maminka.
Ne, ne, děkuju, babi. Dobrou chuť.
Už jsi vyrost, viď?
<laughs>
Tak, dobrou chuť.
Dobrou chuť.